สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น่ามาวัดถ้ำเสือนะคะ
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมวัดถ้ำเสือกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวน้องไม้น่าจะไปไหว้พระด้วยนะคะ นี่นะคะ วัดถ้ำเสือ อยู่ที่จังหวัดกระบี่นะคะ นี่เราไปดูกันวันนี้ว่า มีลิงหรือเปล่า แม่น่าไปไหว้พระก่อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้ดูลิงหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวน้องไมน่าจะพาเพื่อนๆไปไหว้พระก่อนนะคะ
ตอนนี้แม่น่าก็ชาไปดูลิงแล้วนะคะ
ไหนลิงอยู่ตรงไหน
นู่นค่ะ
ไปไปดูเร็วเต็มเลย
ไปไปไปเดี๋ยวแม่น่านำไปเลยค่ะ
นี่นะคะก็มี
นี่ ลิงอยู่นี่ค่ะ
ถ้ำ
ตามมาเลยค่ะลิงอยู่
แล้วก็มีลิงอุ้ย ลิงมันมาแล้ว ไม่ต้องกลัว ไม่น่ากลัวลิง <laughs> นู่น เต็มเลย อุ้ย มันขึ้นไปบนนี่ มารีน่าไม่ต้องกลัว มันไม่กัดลูก
ไม่ได้ซื้อของกินมาให้มันนะ
นู่นนะคะลิง เดี๋ยวแม่ชู
คะ
ซูมให้ดูนะ
เออ
นู่นเต็มเลย
จอว่ามือที่
เอาไว้อยู่ข้างล่าง
ดูมันนู่นมารีน่าดูเร็ว มันเดินบนในนั้น มันเดินอยู่ข้างบน
เก่งมากเลยเนาะเพื่อนๆ
ดูมาดูเร็ว มันเดินสายนิดเดียวได้ด้วย มา ดูมารีน่าดูเร็ว นู่น
เนี่ยตัวเล็กเดียวแบบนี้
ไหนมันเดินยังไง ไหนลิงทำยังไง เดินยังไง เจ๊กเจ๊ก
จิ๊บ
<laughs>
เหมือนกันแต่
นี่ไหมน่า ไหมน่าเอาอะไรคะเมื่อกี้ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เอาหยอดก่อนค่ะ นี่หยอดตรงนี้ลูก ด้านบนเนี่ย
ด้านบน
ได้ค่ะ
ตรงนี้ ตรงไหนอ่ะ
ใช่
ตรงนี้
มาแม่ช่วยช่วย โอเค เหรียญด้วย อืม อ๋อ ดอกไม้มาในหน้ากัน ดอกไม้ธูปเทียนเอาสีอะไรลูก วัน อุ้ยวันศุกร์มาในหน้าวันศุกร์สีฟ้า ไป ไปไหว้เลยค่ะ
ไปกัน
ไปกันเลยค่ะ ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมเหรอคะ ไปเลย
นู่นอยู่ตรงนู้นได้
แม่หน้าไหว้ พระแม่กวนอิมนะคะ ไหว้เลยยังลูกไป
ไปแล้ว
เดี๋ยวไปไปตั้งดอกไม้ธูปเทียนนะคะถือไปเลยค่ะ อืม นู่นให้ ไป
เราไปปักก่อน
ไปปักก่อนมา มา ปักได้ไหมลูกมาแม่ชูปักให้ ดอกไม้ตั้งเลยจ้า โอ้ โอเค ปิดประตูด้วยค่ะ ล็อกไว้ด้วย ได้แล้วค่ะ
เจ้าแม่กวนอิม
นู่นลูกนะ
แม่กวนอิม แม่กวนอิม สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆมาดูเร็ว นี่ไงสวยไหม
เย็นสบายไหม เย็นสบายมากเลยไหม
ดูสิสวยไหม
สวยมากเลย
ไปเลยเดี๋ยวไม่ไปไหว้ก่อนนะคะ
นี่นะคะ ในถ้ำเย็นมากเลย
ต้องเอาตังค์ไป มือไหว้ก่อน
เย็นไหมลูก
ใช่เลยลูก
เดี๋ยวน้องไม้หน้าไหว้พระก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชม
ลูกอ่ะไปใส่เลย
ไปชม ไปดูลิงอีกนะคะ นี่ น้องไม้หน้าขอพร จากพระนะคะไปไปตั้งธูปไว้เลยลูก ตั้งให้ดีนะระวังมือ โอเคกราบเลยลูกกราบก่อน ไป
แม่ชูไม่ได้อยากใส่อีกอะ
นะ
อยากใส่เหรียญ
ใส่เหรียญนะลูก อ่ะ ทำบุญเหรอ
ยังไม่ต้อง
เอาลูกเหรอ ไม่น่าจะทำบุญเหรอคะ โอ้ขอขอทำบุญเนาะ ไหว้ด้วยลูก นี่เก่งจัง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมรอบๆนะคะไปเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนะ
มันมีกำไรสองอัน
นี่ไม่หน้าไหนเมื่อกี้แม่ชีให้อะไรลูกเมื่อกี้ นี่
มันเหมือนกำไลอ่ะเพื่อนๆ
เหมือนกำไรเลยลูกไปเราพาเพื่อนๆไปชมกันไป
ใช่มันเหมือนกำไลอ่ะมันวงกลมอ่ะ
พาเพื่อนๆไปชม
มันก็ผูกได้
พาเพื่อนๆไปชมด้านนอกกันไป
กำไลมันก็ผูกเลยอ่ะ สำหรับวันนี้แม่นาก็ขอลาไปก่อนนะคะแต่ว่าถ้าใครมาอยู่ลิงและก็มาที่วัดถ้ำเสือได้เลยนะคะ
มาร่วมทำบุญด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะวัดถ้ำเสือเมื่อกี้สวยมากเลยใช่ไหมไม่น่าขึ้นไปด้านบนแล้วก็อ่ามีถ้ำด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ข้างในมันก็เย็นมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็อ่านี่อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ วัดถ้ำเสืออยู่ที่จังหวัดกระบี่
กระบี
เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆ
่
อ่าได้มาแถวนี้นะคะ ก็แวะกันมาทำบุญกันได้นะคะ นี่นะคะ วัดถ้ำเสือสวยมากๆเลย โอเคนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ